เมื่อสามหนุ่มเดอะสตาร์8อย่างหนุ่มโดม จับมือกับแกงส้ม เผาฮั่นกลางรายการ งานนี้มีฮาลั่นแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับน้องๆนะครับจาก The Star 8สวัสดีครับ
เชิญครับ วันนี้ก็มา3คนแกงส้ม
มา ครับ ครับผม
ฮั่น โดมปกรณ์ลำ ทำไมผมเห็นเขาบอกแล้วเขาเป็นคนน่ารัก
ใช่
ดูดีมีสกุลครับ
ถูกต้องครับ
ทำไมเขาทำตัวน่าสงสารฮะ
คือโดมเนี่ยคือมีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะ
ครับ
คือไปดูหนังด้วยกัน
ดูหนัง
พี่พนักงานเขาก็แบบอารมณ์เสีย
เดี๋ยว
อารมณ์เสีย
หงุดหงิดมาเสร็จปุ๊บโดมเนี่ย ก็อยู่ในอาการแบบนี้นะฮะ
อันนี้ผมเป็นคุณ
โอเคโอเค
คุณน่ะเป็นโดม
โอเค
ผมเป็นฮั่น
ครับ
เป็นขอโทษครับคุณเป็นฮั่นหรือสั้น
พี่ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้อง
โดมทำไมฮะ
เดี๋ยวพี่พอดีผมมี point ครับ
โอ้ตายไม่ต้องใจ
แล้วเดี๋ยวผมแลกเอง ถ้าไม่ต้องใช้เงินคือจริงๆมันแลกได้แต่ว่าเขาก็เหมือนแบบเอ๊ะมันหมดเขตหรือยังหรือว่าอะไรแต่โดมส่งสายตาให้ผมอย่างนี้นะฮะ
อะไร
โดมส่งซิกอะไรบางอย่างให้ผมไม่รู้หลังจากที่คุยกับพี่ที่เขาขายป๊อปคอร์นให้ผม
แล้วคุณทำไงอ่ะ
ผมก็เลยบอกโอ้บริการเยี่ยมมากๆเสร็จ
เหมือนประชด
ประชดเบาๆแต่ในมุมกลับกันรู้ไหมครับโดมทำยังไงกับผม พี่ใจเย็นๆดี
เอ้า เมื่อกี้
โดมนางมารร้าย แล้วคุณเล่นไปทุกตัวเลยนะ
นี่โดม
คุณได้ไปทุกตัวเลยนะเอา5 4 3 2
โดม
action เดินเอาเป็นใครก่อนเอาเป็นใครก่อน
โดม
เป็นโดมก่อน
เดินมาเจอปุ๊บ โอ๊ย โอ๊ยในมุมกลับกันปุ๊บพี่ทีมงานทำไมต้องแกล้งน้องอย่างเงี้ยฮะ
อ้าว
ทำไมเราทำงานไม่ใช่เหรออะไรอย่างงี้แล้วโดมบอกโอ๊ยพี่ไม่ต้องว่าพี่ฮันหรอกโอ๊ยโอ๊ย
เอาเลย
เหนื่อยอ่ะ
คือผมสรุปคุณนะฮะผมสรุปว่าคุณโดมเนี่ยผมสรุปคำได้คำหนึ่งว่าอาจจะสำออยแต่แบบว่าแบบเราอยากให้คนอื่นแบบว่าสงสารเรา
ใช่ครับ มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นบางทีอาจจะแบบแกล้
แกล้งกัน
แกล้งอ๋อ
งแบบว่าสมมติแบบเขาตีมานิดเดียวเงี้ยแล้วก็โอ้ยแขนหักแขนหักอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขอโทษยังใช้คำว่าสำออยไม่ได้ใช่ไหม ยังใช่ไหม
ตีนิดเดียวแขนหัก
อันนี้คือแกล้งอันนี้คือแกล้งครับ
ยังใช่ไหม
แกล้งกันแกล้งกันเล่นๆ
แกล้งกันอย่างนี้
แต่ทางทีมงานก็จะคอยที่จะแบบว่าประคบประหงมคุณโดมถูกไห่ม
ใช เขาเป็นลูกรักไงผมเป็นลูกชังไง
เหมือนทีมงาน
โอ้
เดี๋ยวรอเวลาของเรา
อันนี้ลูกรัก
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวรอเวลาของเรา
อันนี้ลูกรัก อันนี้ลูกชังอันนี้ลูกอะไรฮะ
แกงส้มเนี่ยไม่แน่ใจแต่คุณลูกกอกแน่
เข้าใจมาก
แกงส้มก็จะแบบชอบถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าครับอันนี้สมมติถ่ายเดียว
ถ่ายคนเดียวถ่ายคนเดียว
ถ่ายเดียวก่อนถ่ายเดียวก่อน
ลองเปิดอินสตาแกรมน้องได้นะครับก็จะแบบ แล้วก็แบบ เครียดอะเครียดอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติถ่ายรวม
ถ่ายรวมอ่ะ
นั่งรถตู้ไปด้วยกันเยอะๆแกงส้มนั่งข้างหน้าอยู่ข้าง
หลัง 1 2 3
เดี๋ยว แกงส้มเอาเคาน์เตอร์เพนไหม
เขาเรียกว่า คนไม่หล่อก็ต้องอยากจะหล่อถูกไหมครับ
โอ้ นี่นะน้องไม่หล่อพี่อ่ะหน้าอย่างกับนิ้วเท้าเลยนะครับ
ของพี่ฮั่นนี่ดีทุกอย่าง
เวลาเรามีเรื่องอะไรที่มันเครียดๆเนี่ยเขาก็จะมาให้คำปรึกษาตอนไหนเขาก็มา แต่ในความเป็นผู้ใหญ่เขาจะมีความเป็นเด็ก
ครับ
ใช่
ยังไงเด็กยังไงฮะ
เขาจะแบบเขาจะชอบอวดของ อย่างสองคนนี้เขาชอบดูหนังมากเวลาเขาไปซื้อแผ่นพวกแผ่นบูเลอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบัฟกันว่าใครได้ถูกกว่ากันแล้วก็จะทะเลาะกันอยู่งั้น ผมซื้อร้านนี้ผมได้ถูกกว่าแต่ที่พี่ฮั่นเขาจะเป็นหนักๆคือพวกเครื่องแต่งตัวอย่างเช่นแบบหมวกเขาอะครับตอนเขาได้มาใหม่เนี่ยเขาโชว์ว่าเนี่ยได้มาแล้วนี่ได้มาแล้วเว้ยหมวกนี้
หมวกใคร
เป็นหมวกที่บูโน่มาใส่ยี่ห้อเดียวกันเลย ทุกครั้งที่เปิด MV มีบูโน่มามีเนโยใส่ทุกครั้งที่เห็นหมวกใบนี้นี่หมวกใบนี้นี่ดู หมวกใบนี้ เห็นไหมเห็นไหมเคยไปเดินห้างเขาสองคนแล้วมันมีร้านนึงเขาเอาจักรยานเป็นพ็อป ผมก็บอกเฮ้ยพี่ผมอยากได้สีแบบเนี้ยเขาบอกอยากได้ใช่ไหมเขาก็ยกเขาก็เดินไปเลย คนขายก็อย่างนี้ คนขาย
เอาไปไหน
สไตล์ของแกงส้มเวลาร้องเพลงเป็นยังไง
เป็นยังไง
ต้องบอกว่า ผมเนี่ยชอบสังเกตคนที่ร้องเพลงเพราะๆนะฮะ ผมก็เลยสังเกตอ๋อดูไปดูมาดูตั้งแต่ในบ้านนะฮะจนมาถึงตอนนี้รู้แล้ว
อะไรครับที่ทำให้เขาร้องเพลงดี
จมูก คือจมูกแกงส้มเนี่ยฮะเวลาร้องเพลงผมคิดว่าคงเป็นแบบว่า
ไหนร้องไหนลองร้องอ่ะไหนลองร้อง
ผมมีตัวช่วย
มานี่
น้องชาย
นี่เอาเลยครับ
คือ แกงส้มปกติร้องเพลงปกติบนเวทีงานทั่วไป5 4 3 2ไป
เธอคนนี้24 ชั่วโมงเช้าสายไปเย็นก็ I love you
แต่
แล้วต่อไปอ่ะเอาแบบไม่ธรรมดาทำไง
พวกนี้ไว้ใจกันไม่ได้เลย
โอเค
แต่พอเป็นละครเวทีปุ๊บ
เป็นไงฮะ
ถ้าใหญ่แกงส้มเป็นคนที่เวลาเล่นละครเวทีใช่ป่ะครับตอนคอนเสิร์ต5 6 7 8เนี่ยเขามีโอกาสได้ลองเล่นละครเวทีผมเห็นเวลาเขาซ้อมแบบโอ้โหมันต้องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ แบบ โดมทำได้เหมือนมาก
จัดไปพี่
5 4 3 2 1
เธอคนนี้
เดี๋ยวผมเชื่อแล้วครับคุณวิลลี่
ว่า
มันไว้ใจกันไม่ได้เลย ในตอนบีฟนะ มันไม่ทำให้ดูด้วย
ภาพใหญ่อาจจะไม่เห็นนี่เพลงเร็ว
เพลงเร็ว
ลองถ้าเป็นเต็มใจเนี่ยแกงส้มเขาจะมาแบบว่า ปีกติดปีกติดปีก เตรียมตัวบิน ก่อนออกปุ๊บทำให้โลก
ธรรมดาไม่มี
ไม่มี
แต่พอปั๊บติดปีก
ติดปีกเตรียมบิน
ติดปีกอ๋อ แต่ท่านนี่เขา พอไปไหนมาไหนนี่เขา ชอบเรียนแบบโคโยตี้เต้นเซ็กซี่ได้
ขอโทษนะครับสาวประเภท2บางคนยังอายครับ เคยตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีการเรานั่งรถตู้ไปก็จะไปนู่นไปนี่ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็จะชอบเล่นเหมือนเป็นรถบัมป์อ่ะ เหมือนเป็นแบบรถบัมป์กัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตึงตึงตึงพี่ฮันก็จะเกาะเลยครับเอายืนขึ้นแล้วเอามือจับเพดานรถแล้วก็เต้น
เพลงมา
แต่เขาเวียงมาก
อ๋อเหรอ แต่อย่าบอกเลยนะครับว่าเราเล่นกันอย่างนี้ตลอดเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราพอได้ยินเพลงเอาละครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า เอาละครับ
นั่นแหละครับนั่นแหละครับ
เดี๋ยวฮะทำไมคุณฮั่นถึงออกอาการอย่างนั้น
อยากให้น้องๆสนุก แล้วก็เล่นแบบนี้ก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวใช่พอเราเล่นปุ๊บทุกคนเขาก็เล่นด้วย
ใช่
แต่เขาเต้นเก่งไหมเต้นเก่งไหม
เซ็กซี่มาก
สมมติเพลงมา เอาหน่อย มาขึ้นมา
อันนี้
คุณฮั่นเนี่ยเมื่อก่อนนี้ซ่ามาก
เขาเรียกว่าเขาเคยเล่าประวัติการเป็นวีรชนคนมอเตอร์ไซค์ให้ฟัง
ใช่
นะครับเขาย้ายถิ่นฐาน ไปที่หนองคาย
สังคม
เขาย้ายถิ่นฐานไปที่หนองคาย character ของเขาเนี่ยเห็นผมเดินคิงคองไหมครับแต่ก่อนเขาจะเดินเขาเรียกว่า
ไว้ผมยังไงไว้ผม
ไว้ผมลากใส่ ผอมๆนะฮะขาจิ้งจกจิ้งจกนิดนึงแล้วก็ เขาก็จะเดินแบบหัวทิ้งหลังนี้
แล้วเดินยังไงฮะ
เดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นเด็กเขาเรียกเด็ก hard เมื่อก่อนสักพักอาจจะมันเรียกเด็ก hard อะถ้าเดินแบบเนี้ย
ท่านี้เขาเดินให้ผมดูเองเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามอไซค์เขาเปรี้ยวสุดในหนองคาย
สี
เขียวแมงทับ
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
เรียกว่าเท่เลย
เขียวแมงทับเหรอ
แมงทับ
เขียวแมงทับ
ถ้าไม่ซอกกล่าวจริงๆไม่กล้าขับ ซอกกล่าวอ่ะซอกกล่าวอ่ะ
เขียวแมงทับไม่มีใครมีสีนี้
ผมเลือกแล้ว
ซอกกล่าวอ่ะ
แล้วเทคนิคการขี่ยังไง
เทคนิคการขี่คือแต่ก่อนมีขี่กินมอไซค์กันใช่ไหม
สมมติขี่ธรรมดาเราก็ขี่อย่างเงี้ย แต่ถ้าขี่
เน้นความเร็วต้องก้มหัวลงไปไม่ให้ต้านลมปึ๊บแล้วถ้ามองทางเทคนิคคือมองเส้นเหลืองไว้มองเส้นเหลืองไว้แล้วบิดอย่างเดียว บิดอย่างเดียวมองเส้นเหลืองไว้
เดี๋ยวฮะถ้าถนนไหนเส้นเหลืองหายไปปั๊บคว่ำทันทีเลย
น่ารักมากเรื่องราวก็รู้แล้วสนิทกันมาก
ครับ
นะฮะขอบคุณครับสนุกสนานมากครับวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มแดงๆที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับที่เขียนว่า Subscribe Subscribe
Subscribe
Subscribe ครับปุ่มแดงๆนะครับขอบคุณมาก
ครับ